จ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ป้าก็ยังบ่ทันได้ออกจากตลาดไอ้นี่ ตลาดโต้รุ่งจังหวัดมหาสารคามเฮาเนาะ ป้ายังบ่ทันได้ออก นี่ ป้าสิพาพ่อแม่พี่น้องมากินกุ้งเต้นเด้อค่ะ ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งเต้น พ่อแม่พี่น้อง อุ้ย เต้นอีหลี เต้นอีหลี พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เพิ่นต้องปิดเอาไว้ นี่ 50 บาทถ้วยหนึ่ง พ่อแม่พี่น้อง นี่ อันนี้คือผักชีล้อมพะนะ ผักชีล้อม กินกับผักชีล้อม เต้น เต้น แซ่บตัวละพ่อแม่พี่น้อง แซ่บอีกแบบหนึ่ง